ผมเองซูการ์โน มะทานะครับเป็นประธานคณะกรรมาธิการ การกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นและการบริหารราชการรูปแบบพิเศษ วันนี้ก็ได้รับมารับหนังสือร้องเรียนของน้องไครียะห์นะครับซึ่งเป็นลูกทะเล ชาวจะนะนะครับที่มาทวงสัญญาจากรัฐบาล ซึ่ง น้องก็ได้มาแสดง เชิงสัญลักษณ์ในการ เรียกร้อง นะครับข้อ เรียกร้องที่น้องได้ดำเนินการ เคยทำสัญญาคุยกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ของรัฐบาลมาแล้วนะครับแต่หนึ่งปีผ่านไปนะครับเหมือนกับว่า ทางรัฐบาลหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่รับปากกับทาง พี่น้องชาวอำเภอจะนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่ม น้องที่เป็นลูกชาวเลจะนะนะครับที่ ไม่ต้องการให้มีการสร้างนิคมสร้างตนเอง นิคมอุตสาหกรรมสร้างตนเองอำเภอจะนะนะครับวันนี้ผมในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการ และก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคประชาชาติพร้อมด้วยท่านเลขาธิการ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องและก็ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดปัตตานีและจังหวัดนราธิวาสนะครับจะรับเรื่องนี้นะครับเข้าไปดำเนินการ ตามกระบวนการนะครับศึกษาพิจารณาของคณะกรรมาธิการที่ผมเป็นประธานนะครับซึ่งก็เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองท้องถิ่นเกี่ยวข้องกับ การดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนอะไรที่มันกระทบกับวิถีชีวิต ที่อยู่ในการกำกับดูแลขององค์กรท้องถิ่นคณะกรรมาธิการการกระจายอำนาจการปกครองท้องถิ่นและการบริหารการรูปแบบพิเศษสภาผู้แทนราษฎรสามารถที่จะเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ศูนย์บริหารราชการ จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสบตนะครับซึ่งเป็น คู่คู่กรณีที่ทางน้องเขาบอกว่ามีปัญหากับพี่น้องประชาชนเราก็ต้องเรียกมาอีกครั้งหนึ่งทั้งทั้งที่เราเคยเรียกมาแล้วและก็จริงๆทาง คณะกรรมาธิการของสภาหลายคณะนะครับก็ศึกษาชัดเจนนะครับว่ากระบวนการ รับฟังความเห็นของศูนย์บริหารราชการรูปแบบเออศูนย์บริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสบตนั้นไม่ครบถ้วนเนื่องจากว่า ถ้าที่ผ่านมาตามที่น้องได้มาร้องเรียนก็คือว่าไม่ไม่เปิดโอกาสให้ผู้ที่เห็นต่างหรือผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้เข้า มาแสดงความคิดเห็นต่อคณะกรรมการที่ทางสบตได้กำหนด ฉะนั้น หน้าที่ผมและคณะกรรมาธิการ การกระจายอำนาจก็จะต้องเรียนเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด และก็ผู้ที่เดือดร้อนมาชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการ และคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ผมไม่อยากให้น้ำพึ่งหยดเดียวกลายเป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้เกิดความแตกแยกให้กับพี่น้องในพื้นที่สาม จังหวัดอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับ ซึ่งจริงแล้ว อำเภอจะนะเป็น สังคมตัวอย่างที่เป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่สามารถดำรงอยู่ได้ยาวนานโดยวิถีชีวิตที่มีความหลากหลายทั้งชาติ ชาติพันธุ์ศาสนาภาษานะครับและอัตลักษณ์ต่างๆ วันนี้ถ้าเราจะศึกษาเรื่องการอยู่ร่วมกันของสังคมพหุวัฒนธรรมจะนะคือเมืองต้นแบบ เมืองหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าเราควรจะอนุรักษ์รักษาไว้เพื่อให้ลูกหลานของเราได้มีโอกาส มายืนดูแล ดูแลสิ่งแวดล้อมให้มัน อยู่ในความเป็นธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับ วันนี้ใครๆก็อยากได้นะครับความเจริญ แต่ถ้าความเจริญนั้นมาทำลาย วิถีชีวิตการดำรงอยู่ของพี่น้องประชาชน พวกเราที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน คงจะไม่ทิ้งพี่น้องประชาชนครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอขอบคุณ กรรมาธิการกระจายศูนย์กระจายอำนาจนะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในเรื่องราวของอำเภอจะนะเนี่ยก็ดำเนินการมาอย่างเนิ่นนานมาก เมื่อหนึ่งปีที่แล้วเราก็ได้เข้ามายื่นหนังสือในรัฐสภาแล้วในเรื่องนี้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยอยากให้คณะกรรมการกรรมาธิการนะคะ ติดตามเรื่องของจะนะเนี่ย ให้ถึงที่สุดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ต้องอธิบายรายละเอียดแบบนี้นะครับว่าทำไมพี่น้องจะนะหรือว่าไครียะห์ลูกสาวแห่งทะเลจะนะจะต้อง ขึ้นมากรุงเทพนะครับมานั่งอยู่ที่ที่ทำเนียบรัฐบาลสี่วันแล้วนะฮะแล้วก็ยังไม่มี ใครที่ออกมารับหนังสืออย่างเป็นทางการนะครับเรามาทวงสัญญาเมื่อปีที่แล้วครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยรัฐบาลได้ทำข้อตกลงกับพี่น้องจะนะไว้สามเรื่องหลักนะครับหนึ่งก็คือ ให้ตั้งกรรมการตรวจสอบกระบวนการดำเนินงานของของสปตนะครับต่อ กรณีโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะซึ่ง มีความผิดปกติค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของกระบวนการนะครับ ทั้งเรื่องของระเบียบกฎหมายขั้นตอน แล้วก็การมีส่วนร่วมของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่จนนำมาสู่ความแตกแยกนะครับสองก็คือเราเรียกร้องให้หาทางออกเรื่องนี้ด้วยการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมในเชิงยุทธศาสตร์นะครับหรือว่า เอส ซี เอ เราเชื่อว่ากระบวนการ เอส ซี เอ ที่ดีนะครับจะนำไปสู่การ ให้คำตอบกับเรื่องนี้กับรัฐบาลได้นะครับก่อนที่จะตัดสินใจที่จะใช้พื้นที่ใน อำเภอจะนะสามตำบลนะครับเกือบ สองหมื่น ไร่นะครับเพื่อไปเป็นนิคมอุตสาหกรรมจะนะให้กับบริษัท ที พี ไอ พี พี นะครับซึ่งเป็นนายทุนรายเดียวที่จะใช้พื้นที่ตรงนั้นนะครับเป็นนิคมอุตสาหกรรมโดยการประสานกับนักการเมืองที่อยู่ในจังหวัดสงขลานะครับในการจัดหาพื้นที่เพื่อรองรับนะครับซึ่ง ประเด็นที่ว่าด้วยเรื่องของมิติด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่จะกระทบกับชุมชนซึ่งเป็นชุมชนประมงพื้นบ้านในสามตำบลนะครับ นับหลายพันครัวเรือนนะครับเขาจะอยู่ยังไงแบบไหนนะครับความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจ จริงหรือไม่นะครับที่จะเกิดการจ้างงาน หนึ่งแสน ตำแหน่งนะครับแล้วก็ผลประโยชน์โดยรวมได้กับคนในพื้นที่จริงหรือไม่นะครับอยากให้มีการศึกษาเรื่องนี้อย่างเป็นกระบวนการแล้วก็เราเคยเสนอไปแล้วนะครับว่ากระบวนการ เอส ซี เอ เนี่ยนะครับถ้ามีกลไกที่เป็นกลางนะครับมีนักวิชาการในมหาลัยที่ภาคใต้สักสี่ สี่ห้ามหาลัยที่มีอยู่นะครับช่วยดำเนินการให้เป็นคนศึกษาเรื่องนี้นะครับซึ่งต้องไม่ต้องไม่ใช่สบตด้วยนะครับ สามในข้อเสนอที่ตกลงกันไว้ก็คือ ระหว่างนี้นะครับในการดำเนินการตามข้อหนึ่งการตรวจสอบแล้วก็การทำ เอส ซี เอ ตามข้อสองนะครับต้องหยุดทุกอย่างไว้ก่อนครับต้องไม่มีการดำเนินการใดๆทั้งสิ้นแต่ปรากฏว่าในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาครับ รัฐบาลได้ตั้งกลไก ตั้งคณะกรรมการไปไปตรวจสอบจริงอันนี้เรายอมรับโดยมีท่านร้อยเอกธรรมนัสเป็นประธานก็ลงไปในพื้นที่ แต่ในกลไกการตรวจสอบดังกล่าวไม่ได้เป็นไปตามที่เราเรียกร้องก็คือเราขอให้กลไกเนี่ยนะครับมีส่วนของพวกเราร่วมในการตรวจสอบด้วยก็ไม่มีการตั้งพวกเราเข้าไปร่วมนะครับผลตรวจสอบตอนนี้ออกมาเป็นยังไงเราก็ไม่เคยรับรู้เลย นะครับซึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้นะครับในขณะเดียวกันในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาที่ตกลงกันว่าต้องไม่มีการดำเนินการใดๆปรากฏว่า ขณะนี้ ที พี ไอ กำลังที่จะ จัดเวที อี ไอ เอ นะครับสี่ฉบับรวด นะครับสี่ฉบับรวดซึ่งจัดในช่วงเดือนนี้ครับวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสาม ธันวาคมซึ่งเราเห็นว่าเป็นการผิดขั้นตอนแน่นอนนะครับเพราะว่า ผังเมืองเองก็ยังไม่ได้ถูกเปลี่ยนถูกแก้ไขนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าเขาเขามีความมั่นใจมากว่านิคมอุตสาหกรรมที่นี่เกิดขึ้นได้ได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในขณะเดียวกันสบตเองก็พยายามกดดันให้อบจนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่จะต้องดำเนินการเรื่องเปลี่ยนผังเมืองนะครับก็พยายามให้อบจเนี่ย จัดเวทีเปลี่ยนผังเมืองซึ่งที่ผ่านมามหาลัยในจังหวัดสงขลาสองมหาลัยก็ไม่ ไม่รับ ทำเรื่องนี้นะครับเพราะก็รู้ว่ามันมีความขัดแย้งแล้วก็เป็นกระบวนการที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับมหาวิทยาลัยเองก็ไม่กล้าที่จะทำเรื่องนี้นะครับเราเห็นได้ถึงความผิดปกติของกระบวนการนะครับที่อยู่ภายใต้การกำกับของสบตนะครับเพราะฉะนั้นเรามายื่นหนังสือกับคณะกรรมาธิการกระจายอำนาจในวันนี้เราคิดว่ามีความสำคัญมากเพราะว่าเขาจะเป็นหน่วยที่จะต้องไปดูแลเรื่องของท้องถิ่นโดยเฉพาะผมคิดว่าต้องไปตรวจสอบสบตด้วยนะครับว่าคุณได้ดำเนินการตามกระบวนการที่ถูกต้องหรือไม่แล้วก็ในบันทึกข้อตกลงที่ทำไว้กับพวกเราเมื่อปีหกสามเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ทำไปตามนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ข้อเรียกร้องเราชัดเจนนะครับว่าเราอยากให้ ยึดหลักข้อตกลงปี หกสาม เป็นที่ตั้ง แล้วก็ทำให้ครบตามข้อตกลงทุกตัวอักษร นะครับ แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมากเลยครับ ต้องฝากคณะกรรมาธิการชุดนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะยื่นอีกอีกชุดด้วยนะ เพราะว่าเราอยากให้ตรวจสอบกระบวนการมีส่วนร่วมด้วยนะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ การใช้พื้นที่เกือบ สองหมื่น ไร่ในอำเภอจะนะไม่ใช่เรื่องเล็กสำหรับคนในพื้นที่นะ มันคือการเปลี่ยนวิถีชีวิตโดยปริยายนะครับ นิคมอุตสาหกรรมโรงงานต่างๆ นับเป็นร้อยโรงต้องมาอยู่ใกล้กับชุมชนนะครับ บทเรียนที่ อี อี ซี นี่เป็นบทเรียนใหญ่ของประเทศนี้อยู่แล้วนะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้รัฐบาลไม่ควรที่จะ ยอมให้บริษัทเอกชน ถึงเขาจะมีเงินมีตังก็แล้วแต่นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าคนมีตังแล้วจะไปทำอะไรก็ได้ ต้องเคารพกฎหมายนะครับ ต้องเคารพพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ด้วยครับ ต้องฝากพี่น้องสื่อมวลชนช่วยติดตามเรื่องนี้นะครับ แล้วก็วัน วันนี้นะครับ น้องไครียะห์ก็จะนั่งอยู่ที่ทำเนียบ ต่อนะครับ แล้วก็ จนกว่าจะได้คำตอบนะครับ ถ้าไม่ได้คำตอบพี่น้องที่จะนะตอนนี้ คุยกันแล้วครับ พร้อมที่จะขึ้นมาสมทบเรื่อยๆนะครับ เราจะ ขึ้นมาครั้งนี้ต้องได้คำตอบที่ชัดเจนที่สุดนะครับ ไม่งั้นก็คงไม่กลับบ้านนะครับ ก็ต้องขอบคุณคณะกรรมาธิการด้วยครับ ขอบคุณ
ครับเรียนทางสื่อมวลชนนะฮะก็เรียนทาง น้องกับคณะที่มายื่นหนังสือ ซึ่งวันนี้สภาก็จะทำหน้าที่ ความเป็นความทุกข์ร้อนของ ประชาชนและเป็นความทุกข์ร้อนที่เกิดจากการพัฒนา ใน จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย โดยเฉพาะในพื้นที่ มีปัญหา หนึ่งก็คือปัญหาเรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชน ก่อนที่จะไปมีการส่วนร่วมของประชาชน ทางรัฐบาลได้เคยทำข้อตกลงไว้ว่าเราจะศึกษาเชิงยุทธศาสตร์ ว่าเราจะมี นิคม อาจจะเป็นอุตสาหกรรมหรือนิคมที่จะเรียกชื่ออย่างอื่นก็ตาม ถ้าในเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยจังหวัดสงขลามีมากมายอยู่แล้ว เรามี Rubber City เรามีหลายๆอย่าง พอสร้างเสร็จส่วนใหญ่ก็ จะไม่ประสบความสำเร็จ แล้วโดยเฉพาะพื้นที่ที่จะนะ ที่จะนำไปเนี่ย เป็นพื้นที่ที่มีคุณค่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรม เป็นการอยู่ร่วมกัน ของ พหุวัฒนธรรมและยังเป็นพื้นที่ที่ มีศักยภาพ ที่จะสามารถพัฒนา ในแนวทางอื่นได้ คือคณะที่มาเนี่ยไม่ได้ขัดขวางในการพัฒนา เพราะในพื้นที่แห่งนั้นเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเป็นพื้นที่ใกล้ชายแดน เป็นพื้นที่ที่ประเทศต่างๆก็อยากจะเข้ามา เพื่อจะ เป็นศักยภาพของประเทศไทย ดังนั้นในการศึกษาเชิงยุทธศาสตร์ของการจะพัฒนาว่าควรจะ มีรูปแบบใดเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดจะต้องให้ประชาชนในพื้นที่ที่รู้ดีประชาชนในพื้นที่ที่มีศักยภาพโดยคนจะนะมีการศึกษาปริญญาเอกมากมาย มีการศึกษาทั้ง วิชาการต่างๆเนี่ยเขาต้องเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตเขาเองด้วยไม่ใช่ให้คนภายนอกเข้าไปเพื่อหวังผลประโยชน์จาก การใช้ทรัพยากร ที่ดิน ทรัพยากรทะเลทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรต่างๆเหล่านี้เป็นมรดกร่วมกันหรือเป็นทุนชีวิตนะครับ วันนี้คณะกรรมการกระจายอำนาจคงรับเรื่อง แล้วก็ต้องรีบสิ่งที่ขอร้องก็คือ ไม่ได้ขอร้องไม่ให้พัฒนานะ ขอร้องให้ฟังเสียงที่ไม่มีเสียงของประชาชนเนี่ยได้มีเสียง ในการกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองนะครับก็กลับเรียนทั้งสื่อมวลชนครับ เพราะการพัฒนา บางครั้งที่ผ่านมาเราจะพบว่าการพัฒนาเนี่ยกับการทำลายเนี่ย มันเป็นคำคำเดียวกันในความหมายของประชาชนนะครับขอบคุณมากครับ
ผมพยายามทำให้ด่วนที่สุดนะครับเพราะว่าน้องเขาบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะเริ่มกระบวนการแล้วเนี่ย ก็คิดว่าสิบสามน่าจะก่อนสิบสามนี้นะครับ ก็ทางผบ.ก็ที่ดูแลของคณะกรรมาธิการก็มาด้วยซึ่งเราก็จะบรรจุวาระระเบียบวาระประชุมแล้วก็จะทำให้ทางผบ.เนี่ยแจ้งทางสื่อมวลชนทราบนะครับว่า เมื่อเราเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาพิจารณาเรื่องของ นิคมอุตสาหกรรมจะนะโดย ทีมงานจากจะนะมาเราก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับมีประเด็นอื่นไหมครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะเชิญมามีใครบ้าง
ก็คงต้องเกี่ยวข้องทั้งกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่กรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับซึ่งเกี่ยวข้องด้วยนะครับแล้วก็กรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นที่กำกับดูแล องค์กรท้องถิ่นตั้งแต่อบจเทศบาลอบตในพื้นที่สองตำบลนะครับแล้วก็ท่าน อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านมนัสท่านธรรมนัสด้วยเพราะท่าน เป็นผู้รับปาก ที่ไปทำการศึกษาข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเราก็ต้องเชิญท่านรัฐมนตรีมาให้คำชี้แจงเพิ่มเติมกับกรรมาธิการเราเพราะว่าจริงๆแล้วเราเราดำเนินการในเรื่องนี้ปีที่แล้วก็ดำเนินการแล้วนะครับเราไปดูไปฟังข้อเท็จจริงในพื้นที่มาทั้งหมดวันนี้เราคิดว่าเรื่องทั้งหมดมันจะจบแต่มันยังไม่จบก็ต้องทำให้จบเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในอำเภอจะนะได้มีความรู้สึกว่าเขาไม่ถูกรังแกโดยคนมีเงินหรือกลุ่มทุนนะครับขอบคุณครับ
ท่านคะยื่นใหม่อีกครั้งนะคะพอดี
อ่า
เชิญท่านด้านหน้านะคะ
มองทางนี้ครับ มองทางนี้นะครับ สักครู่นะครับ